มีสติเฉพาะหน้า แล้วก็เห็นกายอันหนึ่ง เห็นใจอันหนึ่ง เห็นอารมณ์ในใจ เห็นความคิดมันปรุงแต่ง มันก็ไม่ได้ฝึกอะไรที่มัน มากมายไปกว่านี้หรอก อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ มันต้องทำให้ได้นะ มีสติเฉพาะหน้า อยู่กับลมหายใจ อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ แล้วก็เห็นกายอันหนึ่ง ที่ไม่ใช่เรา เห็นกายอันหนึ่ง ใจอันหนึ่ง พอเห็นใจมันก็เห็นอารมณ์ในใจไปด้วย พอเห็นอารมณ์ในใจ มันก็เข้าใจจิตใจตัวเองดีขึ้น เข้าใจว่ากระแสของใจเป็นยังไง อารมณ์ในจิตของเราเป็นยังไง ใจของเรามันผูกติดผูกยึด เก็บกักเรื่องอะไรเอาไว้ แต่ถ้าเราไม่หมั่นสังเกตใจ มีสติอยู่ก็จริง แต่เรามีสติอยู่กับ พุทโธอยู่บ้าง แต่ไม่เห็นว่าใจของเรานี่มันอยู่ที่ไหน ความใส่ใจความตั้งใจของเราอยู่ที่ไหน มันก็ ทำงานสักแต่ว่าทำไป ทำงานแบบไม่มีคุณภาพ แต่คนที่ทำงานมีคุณภาพ คือเขาก็ ละเอียดละออในการงาน เรา พยายามที่จะมีสติอยู่กับ ลมหายใจกับคำบริกรรมพุทโธที่อยู่เฉพาะหน้านี่ เราก็ต้อง พยายาม ละเอียดประณีตกับมัน ละเอียดประณีตในที่นี้หมายถึง ความตั้งใจความใส่ใจของเราก็ย้อนกลับมาไว้ที่ ลมหายใจ ย้อนกลับมาที่พุทโธนี่แหละ พอเราทำได้ แบบมีคุณภาพอยู่บ่อยๆ อยู่เรื่อยๆ มันก็จะเข้าใจที่ว่า ใจของเรามันขโมยหนีไปจากการงาน ในขณะที่เรากำลังบริกรรมพุทโธอยู่นี่แหละ ใจของเรามันก็แอบขโมยหนีไป ไปอยู่กับเรื่องที่เรายัง คล้องอยู่ ใจของเรามันยังคล้องอยู่ในระหว่างวัน แอบหนีไปคิด แอบหนีไป ติตรึก เหล่านี้ พอเราเห็นแล้วเราก็ ดึงกลับมา ดึงไอ้ตัวที่หนีนั่นแหละกลับมาไว้ที่ลมหายใจ การงานของเรามันจะได้เป็นการงานที่มีคุณภาพ ไม่ได้ขึ้นชื่อแต่ว่าได้ทำแล้ว แต่ทำยังไงทำมันดีขนาดไหน เราก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าได้ทำ รู้แต่ว่าได้ทำแล้วเนี่ยมันก็ยังดีกว่าไม่ทำ แต่ไหนๆเราจะลงทุนลงแรงแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำให้มันดีไง ใส่ใจกับมันตั้งใจกับมันทำให้ดี ทำให้ดีเราจะได้มีพัฒนาการกับมันด้วย เห็นถึง ความละเอียดของจิตของเราว่ามันเป็นยังไง จากตัวใหญ่ๆที่เราเคย สู้กับมันบังคับบัญชามันได้ แต่ไอตัวละเอียดตัวเล็กตัวน้อย มันยังหนีไปอยู่ เราก็ละเอียดละออกับไอ้พวกตัวเล็กๆน้อยๆมากขึ้นนี่แหละ กระแสของใจของเราที่มันยังแอบไปติตรึกเรื่องอันไหน ขโมยหนีไปยังไงเราก็เท่าทันเราก็ดึงกลับมา เราก็จะได้เห็นแล้วว่า ใจ ที่มันมีอารมณ์ค้างๆอยู่ในใจเนี่ย มันก็เป็น ชนวนเป็นเหตุให้ความอยากมันทำงานได้ดี มันก็ทำให้เราเนี่ย เผลอไปยังไงเผลอไปด้วยอำนาจความอยากนี่แหละ เพราะว่ามันยังติดใจอยู่ในอารมณ์เก่าๆอยู่ พอมันติดใจในอารมณ์ไหนมันก็พยายามจะไป ติตรึกคิด เพราะฉะนั้น เวลาที่เราสังเกตจนชำนิชำนาญแล้ว ก็อยากจะเน้นย้ำว่าเราก็จะมีสติ ที่เห็นกาย เห็นใจ เห็นความคิด แล้วก็เห็นอารมณ์ในใจของเราด้วย ทำไมถึงคอยแต่จะวนมาย้ำเรื่องนี้ก็เพราะว่า มันก็ ถ้าเปรียบเป็นการค้าเนี่ยเปรียบเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ย ใน ระหว่างวันทำการค้าขายไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องสรุปยอดใช่ไหม สรุปยอดว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่ เราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ค่าใช้จ่ายเป็นแบบนี้ รายรับมีเท่านี้ แล้วเหลือเป็นกำไรเท่าไหร่ หรือว่าขาดทุนไปเท่าไหร่ การที่เราได้มาทำความสงบ ก่อนที่เราจะเข้านอนแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนพ่อค้าแม่ค้านี่แหละเราก็จะได้อยู่กับใจของเรา ด้วย อันหนึ่ง เราก็ได้เป็นการสรุปทบทวนว่า ระหว่างวันเนี่ยของเราเป็นยังไง แต่แน่นอนแหละในทางโลกเนี่ย เวลาที่เขามาสรุป ว่าวันนี้เขาได้ทำอะไรไปบ้าง มีข้อ ที่ ต้องปรับปรุงอะไร และมีข้อที่เราทำอะไรได้ดีแล้วก็วางแผนว่าพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไร แต่อย่าลืมว่าทำแบบนี้มันก็ถูก แต่มันก็ไม่ถูกทั้งหมดนะ หมายถึงว่าในระหว่างวัน เราทำอะไรไว้ตอนเย็น เรามาสรุปอันนี้มันเป็นการงานภายนอกที่เราควรจะต้องทำแต่ตอนนี้มันเป็นเวลาของการหลีกเร้น เป็นเวลาของการที่เราจะต้องมาให้อาหารใจ ทำความสงบให้แก่ใจ เพราะฉะนั้น มันจะต้องมาทบทวนเกี่ยวกับงานภายใน ไม่ใช่งานภายนอก เราก็ต้อง ดึงใจของเรากลับมาไว้ที่ลมหายใจ กลับมาไว้ที่คำบริกรรมพุทโธมีสติอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะได้ เข้าไปสู่ตรง จุดที่เห็นกายอันหนึ่ง เห็นใจอันหนึ่ง เห็นอารมณ์ในใจอันหนึ่ง ซึ่งตัวอารมณ์ตัวนี้แหละ มันก็เป็นตัวบอก อะไรเป็นตัวบอกกำไรสุทธิ หรือว่าขาดทุนสุทธิของเราเนี่ยแหละ ว่า วันนี้เนี่ยเรากำไรเท่าไหร่ หรือว่าเราขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้ากำไรก็หมายถึงว่าใจของเราเนี่ยมันก็เป็นกุศลมาก หรือดำรงอยู่ในความสงบได้ดี มีความคิด ที่เรา หลีกไกลออกจากกาม เหล่านี้ แต่ถ้าเราขาดทุนล่ะ ขาดทุนก็คือเราหลับตาลงไปแล้ว พยายามดึงใจกลับมาอยู่กับพุทโธ แต่ใจของเราเนี่ยมันก็ เห็นแหละว่าอารมณ์ในใจของเราเนี่ย มันก็ยังข้องแวะข้องเกี่ยวอยู่ด้วยเรื่องราวต่างๆของ ในระหว่างวัน ที่มันผ่านมา แล้วมันก็จะพยายามดึงใจของเราให้มันไปคิดติตรึก ในสิ่งเหล่านั้นที่มันยังติดอยู่มันยังคล้องอยู่ แล้วเราก็ย้อนกลับมาไว้ ที่ลมหายใจได้ยากย้อนกลับมาทำความสงบคือให้อาหารใจได้ยาก อย่างนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเรายัง ถ้าค้าขายก็ยังค้าขายแบบ ไม่ค่อยดี อาจจะ เรียกได้ว่าขาดทุนก็เป็นได้ แต่ถึงจะค้าขายขาดทุนก็อย่าให้มันขาดทุนมาก ถ้าไม่ขาดทุนได้ก็ยิ่งดี ถ้าได้กำไรก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่เรากลับมาทบทวน แล้วเราก็เห็นจิตใจของเราเราก็จะได้ย้อนกลับไปดูเนี่ยว่า เราได้ทำเหตุอะไรไว้ในระหว่างวัน เหตุที่ดีเราทำอะไรไว้บ้าง เหตุที่ไม่ดีเราได้ทำอะไรไว้บ้าง เพื่อที่ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ปรับปรุงมันได้ พรุ่งนี้เราจะได้ ทำให้ ถ้ามันขาดทุนก็ให้มันขาดทุนลดลง ทำกำไรให้มันเพิ่มขึ้นได้ หรือพยายามสร้างรายได้ให้มัน เพิ่มขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ ต้องพยายามนะทำให้มันไปคู่กัน คนเราเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยเราจะเอาแต่ วิมุตติอย่างเดียวมันก็ไปยาก เราอยู่บนโลกสมมุติเราก็ต้องรู้จักที่จะใช้สมมุติ พอเราใช้สมมุติเป็นเนี่ยมันก็ทำให้เราได้พัฒนาเส้นทางวิมุตติไปด้วย เส้นทางที่จะก้าวไปสู่วิมุตติ ความหลุดพ้น ก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรียกว่าที่สุดแห่งกองทุกข์ อันนี้มันก็ไม่มีใครจะสรุปได้ดีไปกว่าตัวเราเอง เราหลับตาลงแล้ว เราเห็น ว่าอะไรเนี่ยที่มันยังค้างอยู่ในใจของเรา ก็ไม่มีใครรู้กับเรานั่นแหละมีแต่เราเอง แต่แน่นอนแหละถึงมันจะตกค้างมาในสิ่งที่มันเป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินยินดี ในกามทั้งหลาย หรือเป็นไปเพื่อมีโทสะ โลภะอะไรเหล่านี้เป็นต้น ก็อย่าไปใส่ใจมันในเมื่อมันเสียแล้วเสียไป เราก็พยายามดึงใจของเราเนี่ยกลับมาไว้ อยู่กับพุทโธ ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ ว่าพระองค์ทำอะไรไว้บ้าง พระองค์ก็ได้บุกเบิกเส้นทางอันนี้เอาไว้ให้เรา ซึ่งการบุกเบิกของท่านเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการบุกเบิกแบบง่ายๆนะ กว่าจะได้ ธรรมะ กว่าจะได้บุกเบิกเส้นทางอันนี้มาให้เราได้เดินตามเนี่ย ก็ แทบล้มแทบยืนไม่ไหวนะ เกือบจะตายเอาด้วย เพราะฉะนั้นคนเดินตามมันสบายกว่ามาก บนเส้นทางที่มันสบายแล้วเนี่ยเราก็ ตั้งหน้าตั้งตาเดินให้ดี อย่าเดินออกนอกทาง เดินออกนอกทางแล้วก็รีบ ดึงกลับมาไว้ในทางให้ได้บ่อยๆ เวลาเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็อาจจะนึกถึงคำสอน นึกถึงวิถีทางเดินที่ท่านพาเราดำเนินเนี่ย นึกถึงเหล่า อริยสาวกทั้งหลายที่ท่านเดินตาม เส้นทางอันนี้ เดินไปแล้วถึงจุดหมายแล้ว เราก็จะมีกำลังใจขึ้น มีกำลังใจที่เราจะได้เดินตามไปนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปได้พระองค์เดียว ก็มีเหล่าสาวกทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ไปได้หมด ไปตามไป ไปสู่ ที่สุดแห่งทุกข์ เป็นเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้ให้ เราได้ถีบตัวออกจากวัฏฏะอันนี้ออกมา ให้เราได้ตัดวัฏฏะวนอันนี้ไป ไม่ต้องกลับมาเวียนวนเวียนเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตาย อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่การที่เราอยู่ในระหว่างวัน แน่นอนแหละไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ ถูกป้อนให้กับจิตใจบ่อยๆหรอก แต่สิ่งที่มันจะถูกป้อนให้กับจิตใจของเราคืออะไร ก็คือความ ให้มันหลงเพลิดเพลินไปในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ให้ไปเห็นว่าสิ่งที่มันไม่มีสาระแก่นสารก็เป็นสาระแก่นสารอย่างจริงจัง พอมันเป็นอย่างนั้นแล้ว เราก็จะ เหมือนโดน ดึงออกให้หลุดออกจากทางอยู่ตลอด อยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆซึ่งเราก็มีหน้าที่ที่จะดึงตัวเองกลับเข้ามาในทางนี่แหละ จะรอให้ใครมาดึงกลับเข้าไปในทางเนี่ย มันก็ อาจจะไม่ทันการ ก็มีบ้าง ที่อาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่ได้ดึงให้เรากลับเข้ามาอยู่ในทาง แต่สุดท้าย ใครมันจะทำได้ดีเท่ากับตัวเองที่จะคอยดึงตัวเอง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ย มันใช่แหละ เราก็ต้องพัฒนาตัวเราเนี่ย จากที่ไม่มีที่พึ่ง ก็มีที่พึ่งคือพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็พยายามพึ่งพระพุทธเจ้าพึ่งพระธรรมพึ่งพระสงฆ์นี่แหละ ไปเรื่อยๆก็พึ่งครูบาอาจารย์คอย บอกสอนในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่เคยรู้ ก็คือเราก็จะได้ยินได้ฟังได้รู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมี ความสามารถที่มันมากขึ้นนั่นแหละ ความสามารถที่จะดึงเราให้อยู่ในทาง ที่เรียกว่าอริยมรรคอันนี้ได้ แล้วเราก็ มีความสามารถที่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนสุดท้ายไม่ต้องมีใครคอยประคับประคองเรา เราก็ เป็นกัลยาณมิตร สูงสุดให้กับตัวเองได้ ให้เรา ดูแลตัวเองได้พึ่งตัวเองได้ ก็พึ่งตนแล้วก็พึ่งธรรม เพราะฉะนั้นการที่เรามา สรุป ทบทวนว่าในระหว่างวันของเราเนี่ย มันเป็นยังไง อันนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อย่าลืมที่จะบอกตัวเอง ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เราอยู่บนโลกสมมติใบนี้นะ เราอยู่บนโลกสมมุตินะ มันไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงนะ สุดท้ายเวลาที่เราตายไปเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมัน หายไปหมด มันไร้สาระไปหมด ก็ต้องคอยเตือน ไม่ใช่เตือนเฉพาะ ตอนก่อนจะเข้านอน แบบนี้แหละ แต่ก่อนเข้านอนเนี่ยเตือนให้มันได้บ่อยๆเตือนให้มันได้ทุกครั้ง แล้วก็พยายามแทรกมันในระหว่างวันด้วยว่า เอ้ยอันนี้มันโลกสมมุตินะ มันไม่มีสาระแก่นสารอย่างที่ใจเรากำลังสำคัญผิดอยู่นะ พยายามที่จะฉีกสมมุติบ้าง พยายามที่จะฉีกให้เราแหวกสมมุติออกมาให้ได้ เราจะบอกว่าฉีกสมมุติออกมาได้ อยู่ในตอนนี้ ถามว่าดีไหมดี แต่ถ้าเราฉีกไม่ได้ทั้งวัน มันก็เป็นเรื่องที่ยังไม่ดีจริงไง ใครจะไปรู้ว่าเราจะเพลี่ยงพล้ำตอนไหน ในระหว่างวันน่ะ การที่เราฝึก ฝึกแล้วก็ฝึกฝึกเนี่ย เราก็ไปใช้ตอนไหนเราก็ไปใช้ตอนที่ ไอ้จุดที่มันจะ เพลี่ยงพล้ำนั่นแหละ เวลาที่มันจะเอาเราถึงตายอ่ะกิเลสอ่ะมันจะเอาเราถึงตายถึงตายหรือตายจากธรรม มันก็มีจุดอ่ะ มีจุดข้อสอบมีจุดทดสอบทุกคนนั่นแหละ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเรา ประมวล สิ่งที่เราเคยรู้สิ่งที่เราเคย ได้เห็นได้สัมผัสได้ยินได้ฟัง กำลังที่เราเคยได้สั่งสมเอาไว้ เอามาผ่านจุดนั้นไปได้ไหม ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยมันก็ตายจากธรรมไป ตายจากธรรมคืออะไรก็คือ ตายจากธรรมอย่างแน่นอน ก็คือเราทำอนันตริยกรรม พอทำไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยเลย มีนรกเป็น ที่หมายข้างหน้าไว้ก่อนรอไว้ก่อน จะทำความดีอะไรมามากมายขนาดไหนก็ถือว่าไปต่อคิว ข้างหลัง เพราะนั้นอย่าให้ มันไปถึงจุดที่ เราเพลี่ยงพล้ำต่อข้อสอบ เพลี่ยงพล้ำน้อยๆ ไม่มาก ก็คือศีลเราเนี่ยยังไม่เสียไป แต่ถ้าเพลี่ยงพล้ำมากขึ้นมากขึ้นศีลเราก็จะเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ศีลนี่มันเสียไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็พัฒนาไปเรื่อยจนทำให้เรา มีความเห็นผิดที่มันมากขึ้น ใช่ไหมมีความยึดติดยึดมั่นไปมากขึ้น แล้วพอคนได้ลอง ทำไปแล้วเนี่ย มันก็มีความชินอ่ะ คนเราทำความดีซะจนชินมันก็ทำบาปยาก แต่ถ้าเราทำบาปซะจนชินเนี่ยมันก็ทำบุญยากเหมือนกัน เราจึงจำเป็นจะต้อง พยายาม บอกสอนมันบ่อยๆพยายามที่จะ ปกป้องป้องกันเลี้ยงดูจิตใจอันนี้อันมีค่าอันนี้ให้ดี ตอนนี้เราก็เปรียบเหมือนกับคนที่ ไม่ใช่ไม่มีต้นทุนอะไร มันก็เปรียบเหมือนกับเราได้มีธุรกิจของเรา เราได้ ตั้งต้นมาแล้วเนี่ย ก่อร่างสร้างตัวมาแล้ว มีกำไรอยู่บ้าง มีทุนรอนที่เราจะพัฒนาธุรกิจ ต่อไป ธรรมะที่เราได้ฝึกฝน ได้ปฏิบัติ ได้สั่งสม มันก็เป็นทุนรอนของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องพยายามรักษาธุรกิจธรรมอันนี้ให้มัน มั่นคง พัฒนาให้มันไปมีความเจริญก้าวหน้า มีความเติบโต ต่อไปเรื่อยๆ คนค้าขายเขาก็ต้อง มีลูกล่อลูกชนใช่ไหม รู้จักที่จะเข้าใจในธุรกิจ ของตัวเอง ว่า แง่มุมการแข่งขันเป็นยังไง อุปสรรคในการทำธุรกิจคืออะไร แล้วก็เทคนิคในงานของตัวเองเป็นยังไง มันก็ไม่ต่างจากคนปฏิบัติธรรมหรอก เราอยู่ในวงการ การปฏิบัติธรรม มันก็ต้องรู้นะ ต้องรู้ว่า เราจะรักษาตัวของเรายังไง เราจะพยายามปกป้องรักษา ใจของเรา เราจะต้องทำอะไรบ้าง แน่นอนแหละเบื้องต้นก็ต้องมีศีลที่มันบริบูรณ์ให้ได้ อยู่ในกรอบของศีลที่มันดี มันก็เป็นเบื้องต้นนะที่เราจะ รักษาตัวเราได้ ไม่เพลียงพล้ำ แต่การที่เรามีศีลที่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งประมาท เพราะว่ามันไม่ใช่ที่สุด ไม่ใช่ที่สุดของการงานอันนี้ เราก็ต้องพัฒนานั่นแหละ พัฒนา ไปให้มันลงไปลึกลงไปถึงจิตใจ ทำให้ทุกข์ที่เรามีเกี่ยวกับจิตใจ มันได้โดนบั่นทอนลงไป ความสุขในภายในที่เราไม่ต้องไปพึ่งความสุขทางกาม พัฒนาให้มันดีขึ้น มีความคิด มีความเห็นที่ไม่หลงไปตามสมมุติ มีความคิดความเห็นที่เราจะหลีกออกจาก ฉีกออกจากสมมุติ ก็ต้องพัฒนาไปแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้พัฒนาที่ไหน ก็พัฒนาที่สติกับพุทโธเรานี่แหละ สติกับลมหายใจของเรานี่แหละ แต่เราจะพัฒนาได้ดี มีสติอยู่กับพุทโธแล้ว ก็ต้องมีสติ เห็นใจด้วย เห็นอารมณ์ในใจด้วย ว่าสิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่ในระหว่างวัน มันเป็นไปเพื่อ ความหน่ายคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่นไหม หรือว่าในระหว่างวันเนี่ยสัดส่วนของการที่เรา ปล่อยใจให้มันไปเพลินในกาม มีความกำหนัดยินดีมากขึ้น มีความเห็นที่เห็นว่านั่นเป็นสัตว์บุคคลเราเขามากขึ้น มีความเพลินไปในกามทั้งหลายมากขึ้น มีความยึดมั่นถือมั่นที่มันมากขึ้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต้องรีบแหละ ไม่ใช่รีบแต่เข้าสมาธินะ ก็ต้องรีบที่จะ คอยแก้ไขอ่ะ แก้ไขเหตุ ในระหว่างวันของเรา ก็คือกิจวัตรของเรานี่ ตัวกิจวัตรประจำวันของเรามันก็จะเป็นตัว ทางเข้าอ่ะ เป็นทางเข้า เป็นทางเข้ามาของอารมณ์ข้างนอก ซึ่งถ้า กิจวัตรของเรามันดี ยกตัวอย่างเอาให้มันเห็นชัดก็คือการที่เราไปหลีกเล่นอยู่ในคอร์สปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย กิจวัตรมันดี เพราะฉะนั้นขาเข้าของเราก็มีแต่ขาเข้าที่มันดีๆ แต่แน่นอนในระหว่างการใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ทำให้มันเงื่อนไขได้ดีเหมือนกับการที่เราไป หลีกเล้นอยู่ในคอร์สปฏิบัติธรรมได้ แต่เราจะ ยอมอยู่แค่นี้เหรอ ไม่ได้ เราก็ต้องดิ้นให้มันสุดแรงเหมือนกัน ก็ต้องดิ้นกันไป ตรงไหนที่เราพอปรับได้ก็ปรับ ตรงไหนที่เรายัง รู้ว่ามันปรับไม่ได้ก็อดทน มีสติให้มันเข้มข้น ไม่ปล่อยใจให้มันเผลอเพลินไป แต่กิจวัตรกิจกรรมตอนไหนเวลาไหนที่มันพอปรับได้ ปรับที่จะทำให้เราเนี่ย มีใจที่จะหลีกออกจากกาม มีใจที่จะเห็นตามความจริงไม่หลงไปตามสมมุติ ถ้าเราทำได้ก็ ปรับให้มันดี ปรับให้มันเข้าทาง เข้าทางของอะไร อริยมรรคมีองค์8นี่แหละ มันก็ต้องเป็นผู้ฉลาด ใช่ไหม ผู้ฉลาดในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นไอ้ คุณธรรมคุณสมบัติที่เรียกว่าโลกวิทูเนี่ยมันจะได้เกิดขึ้น กับเรา ผู้รู้แจ้ง ไม่ต้องไปรู้แจ้งโลกเท่ากับพระพุทธเจ้าก็ได้ แต่ให้รู้แจ้งโลกของเรานี่แหละ โลกรอบๆตัวเรานี่แหละ เราจะได้บริหารจัดการมันได้ รู้ว่าอันไหนเป็น เหตุให้เกิดทุกข์ เราก็พยายามที่จะละเหตุของความทุกข์ลง พยายามป้องกันไม่ให้เหตุของความทุกข์มันเกิดขึ้น แล้วก็พยายามเจริญเหตุดีให้มากๆ พยายามเจริญเหตุ ความดีให้ได้บ่อยๆ